กาละครั้งหนึ่งมีลูกเป็ดขี้เรที่แปลกแยกแตกต่างไม่สวยงามเหมือนใครเขาแต่วันนี้ลูกเป็ดจะไม่เศร้าอีกต่อไปเพราะถึงจะอักลี่พวกเธอก็มีความรัก perfect match เธอสวยเธอเลิศเธอเลอะค่าจนกระทั่งสัญญกรรถมหน้าพังยับเยินคุณหนูจะไหวหรอ บางทีอ่ะการท pues ี่หน้าเน่าๆแบบนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรดีๆก็ได้นะคะโซค่ะเฮ้ยมารับน้องปิดหน้าปิดตาทําไมอ่ะเปิดหน้าออกมาดิพี่สั่งให้ทอยแ้วไม่ได้ยินหรือไงเฮ้ยพี่คนหรือผีลํำยองอะหน้าตาดีนะหรือไงถึงได้กล้าด่าคนอื่นว่าหน้าเละอย่างกับผีอ่ะใครด่าน้องเดี๋ยวพี่จะถีบปากมนให้เองพี่สัญญา พี่ใช่พี่รหัสหนูป่ะคะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรโหดโคตรปากหมาโคตรฮาและโคตรโดนตกลงคุณหนูกับพระรูปหล่อน,นั้นอะเป็นอะไรกันคะแต่พี่เสือเขาหน้าตาดีขนาดนั้นอะหนูหน้าเละอย่างเงี้ยเขาไม่เอาหรอกแกงเปล่าไม่แกงไม่แกง้งหน้ากอนไม่แกง้งนี่ไงแก,ง,แกงนะแกงจุบนะแหมหล่อแถมและขนาดนั้นยังไงคุณหนูก็ต้องระวังตัวนะคะ ระว,วังเสือมันจะตะคบเอาอค่ะชั้นอเอมคืนนี้ข้าขอนอนที่นี่ได้ปะไม่ได้อุ่นแบบนี้อาบน้ำมาอ๋อหอมไม่รู้สึกอะไรใช่ไหะไม่รู้สึกอ่ะตายดานแถมต้ปากแข็งด้วยเก่งนี่ไนอ่ะลุงสิกับหัวความจริงก็คือว่าพี่ชอบน้อง ลแล้วก็ผู้หญิงขี้เละมันไม่มีทางเป็นจริงได้เลยอะ่ะต่อให้น้องจะมองว่าตัวเองไม่สวยหรือว่าไม่ดีแต่พี่เห็นแล้วว่าข้างในของน้องอ่ะสวยมากบางทีความรักอนะ่ะไม่ต้องใช้สมองมากก็ได้ลองใช้ใจดูสิ